นิยายเรื่อง ปองใจรัก เขียนโดยชลณภัทรให้เสียงโดยสาวนี ก่อนจะไปฟังนิยาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดทุกความเคลื่อนไหว ของทางช่องนักเขียนบ้านนาด้วยนะคะ บทที่สอง ดารารายเดินมายังห้องทำงานของคุณนนทรี พอดีกับที่ประตูบานใหญ่หนาหนักเปิดออก พร้อมๆกับชายวัยกลางคน ผู้ซึ่งหล่อนจำได้ดีว่า คือคุณทนายเพื่อนรักของคุณนนทรี ก้าวออกมา อ้าว คุณทนาย มีธุระด่วนอะไรกับคุณพี่หรอคะ ดารารายเอ่ยถามเสียงหวาน แต่หล่อนก็ไม่ได้ต้องการละลาบละล้วงถามธุระของคุณทนายหรอก เพียงทักตามมารยาทตามประสาคนรู้จักมักคุ้นกันเท่านั้น ทำนองนั่นเหรอครับคุณดารา ทนายหนุ่มตอบด้วยน้ำเสียงนอบน้อม แม้ว่าเขาจะได้ชื่อว่าเป็นเพื่อนรักของประมุขแห่งพิทักษ์โยธิน แต่สำหรับเขาแล้ว ดารารายก็เหมือนเจ้านายคนหนึ่ง แม้ว่าหล่อนจะเป็นเพียงน้องสาวของคุณดาริน อดีตนายหญิงของคฤหาสน์หลังนี้ก็ตาม ค่ะ ดารารายพยักหน้ารับรู้ แล้วเอื้อมมือหมุนลูกบิดเปิดประตูเข้ามาภายในห้องทำงาน ขณะนั้นคุณนนทรีกำลังง่วนอยู่กับแฟ้มเอกสารตรงหน้า มือขวาจับปากกาเขียนยิกยิก ลืมอะไรเหรอเจ้าชิด ดาราเองค่ะคุณพี่ เสียงหวานหูนั้นพาให้คุณนนทรีเงยหน้าขึ้นจากแฟ้มเอกสาร อ๋อ กลับมาแล้วเหรอคุณดารา เป็นยังไงบ้าง จิตใจสงบลงไหมล่ะ คุณนนทรียิ้มที่มุมปาก ดวงตาทั้งคู่ จ้องมองหญิงวัยกลางคน ตรงหน้าด้วยประกายตาอ่อนโยน มากเลยค่ะคุณพี่ นี่ดาราก็คิดว่าจะหาเวลาไปปฏิบัติธรรมเรื่อยๆนะคะ เอว่าแต่หนูปีรันออกไปข้างนอกหรอคะ บ้านเงียบเชียบเชียว ผมส่งยายหนูไปอยู่บ้านเจ้ากฤษที่ต่างจังหวัดแล้วละ คุณนนทรีตอบเสียงเรียบ นึกเดาอยู่ในใจว่า คุณดารารายจะต้องทำท่าตกอกตกใจ เอ่ยถามเสียงแหลมแสบแก้วหู สีหน้ายูยี่อย่างแน่นอน แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเสียด้วย ตายแล้ว คุณพี่ส่งหนูปีรันไปนอนค้างอ้างแรมกับผู้ชายสองต่อสองอย่างนั้นได้ไงคะ ในกริดนั่นน่ะ จะไว้ใจได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ ดารารายยกมือขึ้นทาบอก แวดแหวเสียงแหลม หากห้องทำงานของคุณนนทรีไม่เก็บเสียงมีให้ลอดออกไปด้านนอกแล้วก็ เสียงของหล่อนคงลั่นคฤหาสน์แล้วล่ะ ไว้ใจได้อยู่แล้วล่ะนะคุณดารา เจ้ากฤษน่ะคนอื่นคนไกลเสียเมื่อไร ลูกชายเจ้าชิดนี่เอง คุณดาราก็เห็นเจ้ากฤษมาแต่เล็กแต่น้อยไม่ใช่หรือ คุณนนทรีถามเสียงอ่อน อยากจะยกมือขึ้นปิดหูแต่ก็ทำไม่ได้ มันก็จริงอย่างที่คุณพี่ว่า แต่ดาราก็ยังเป็นห่วงหนูปีรันอยู่ดี ไปอยู่ที่นั่นจะสะดวกสบายเหมือนบ้านหรือเปล่า ดารารายทำท่ากระเงากระงอด หล่อนคงลืมไปเสียสนิทว่ากำลังนุ่งขาวห่มขาวอยู่ เอาเถอะคุณดารา ยังไงเราก็มั่นใจไม่ใช่หรือว่ายายหนูจะปลอดภัยจากคนที่เรากำลังจับตาอยู่ ดารารายถึงกับชะงัก กับคำพูดของพี่เขย ใช่หล่อนจะไม่รู้ว่าขณะนี้อันตรายได้คืบคลานเข้ามาในพิทักษ์โยธินมาช้านานแล้ว และคุณนนทรีเองก็เลือกที่จะส่งบุตรสาวคนเดียว ออกไปอยู่ที่ปลอดภัย และส่วนหนึ่งก็เพื่อเชื่อมสัมพันธ์เมื่อครั้งวัยเยาว์ ให้งอกงามขึ้นอีกครั้งตามความต้องการ ให้ลูกชายของเพื่อนรักมาเป็นลูกเขยในอนาคตอันใกล้นี้ ค่ะคุณพี่ ว่าแต่คุณพี่จะทำยังไงกับคนพวกนั้นต่อไปคะ ดารารายไม่วายสงสัย ไม่ต้องทำอะไรหรอก รอให้พวกมันมาติดกับแล้วค่อยจัดการ ประกายตาของชายสูงวัยวาววับขึ้นมาวูบหนึ่ง ก่อนจางหายไปในดวงตาดำสนิท เมื่อพูดถึงเป้าหมายที่เขาจับตามองอยู่ มันจะไม่เสี่ยงเกินไปหรอคะคุณพี่ เกิดพวกมันรู้ตัวก่อนละคะ เรื่องนั้นคุณไม่ต้องกังวลหรอกคุณดารา เชื่อมือผมเถอะ ชายสูงวัยกำขอบแฟ้มเอกสารแน่นขึ้น ประกายตาเปี่ยมด้วยความมั่นใจว่าทุกอย่างจะต้องผ่านไปได้ด้วยดี ไอ้คนที่มันคิดทรยศต่อพิทักษ์โยธิน มันจะไม่ได้อะไรไปแม้แต่สตางค์แดงเดียว ที่ผ่านมาคุณนนทรีพลาดเองที่เปิดโอกาสให้พีรพัฒน์น้องชายต่างแม่เข้ามาเป็นฟันเฟืองสำคัญของพิทักษ์โยธิน ปล่อยให้คนไม่ซื่อสูดเม็ดเงินเข้ากระเป๋าไปไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แล้ว แต่ต่อไปนี้เขาจะค่อยๆถอนทุนคืน และหาหลักฐานมามัดพวกมันเข้าตารางให้ได้ ภายในห้องทำงานกรุกระจก ด้านหนึ่งของห้องอัดแน่นด้วยตู้เก็บเอกสาร ด้านหนึ่งจัดวางโต๊ะทำงานตัวใหญ่ อีกด้านหนึ่งจัดวางโซฟารับแขก อีกด้านเป็นหน้าต่างกระจก เผยให้เห็นทิวทัศน์ของกรุงเทพมหานครในมุมสูง ติดเครื่องปรับอากาศเย็นฉ่ำ พีรพัฒน์พิทักษ์โยธิน วัยสี่สิบต้นๆ กำลังกอดรัดฟัดเหวี่ยงกับแม่หัวหน้าฝ่ายการเงินสาวร่างน้อยในอ้อมแขน ริมฝีปากร้อนๆซุกไซไปตามซอกคอ ใบหู ดวงหน้างาม ก่อนจะมาหยุดอยู่ที่กลีบปากคู่งามนั้น ดื่มด่ำความหวาน แห่งรถรักอยู่สักพักก่อนจะยอมถอนริมฝีปากเคลื่อนหน้าออกห่าง หากยังไม่ยอมคลายอ้อมแขนออกจากร่างบนโซฟานุ่มตัวเดียวกันโดยง่าย รถ ผมรักคุณจัง เขาเอื้อนเอ่ยคำหวานนั้นกับหญิงสาวนามมัทุรส หล่อนพรายยิ้มประกายตาทั้งคู่เต็มไปด้วยแรงยวนเย้ารถรู้หรอกค่ะว่าผู้จัดการก็พูดอย่างนี้กับทุกคน รถมันก็แค่ดอกไม้ริมทางเท่านั้นแหละค่ะ หล่อนออดอ้อนสองมือเลื่อนปลดสูทสีเข้มออกจากกายเขาช้าๆ ดอกไม้ริมทางอะไรจะทั้งหอมหวานอย่างนี้ เขากดปลายจมูกลงกับแก้มนวลเป็นการยืนยันมือทั้งสองเลื่อนไล้สู่เนื้อเนื้อกายภายใต้อาภรณ์ของหล่อน ไฟปรารถนาคุชนเต็มที่ บ้าชิบ พีรพัฒน์สบถออกมา เมื่อเสียงของเลขาหน้าห้องลอดผ่านอินเตอร์คอมเข้ามา ผู้จัดการคะคุณชัชวินมาขอพบค่ะ บอกให้เขารออีกสองนาที เขาตอบออกไปขณะผละจากร่างของมัทุรสอย่างเสียดาย เช่นเดียวกับหล่อนที่ลอบเบ้ปากอย่างไม่สบอารมณ์ต่างคนต่างรีบจัดเสื้อผ้าให้เข้าที่เข้าทางของมัน คุณออกไปก่อนนะคืนนี้ค่อยว่ากัน ค่ะ มัทุรสตอบสั้นๆแล้วเดินออกจากห้องทำงานของชายผู้เป็นเจ้านายและเพื่อนร่วมเตียงในเวลาเดียวกัน อึดใจต่อมาชัชวินชายหนุ่มหน้าตาบ่งบอกความเป็นเชื้อสายบรรพบุรุษจีนแผ่นดินใหญ่ ดวงตาเล็กยีคิ้วดกหนาจมูกโด่งริมฝีปากบางเฉียบร่างสูงโปร่งภายใต้เสื้อเชิ้ตสีขาวลายทางกับกางเกงสีดำรองเท้าหนังขัดเป็นมันปลาบ ก็มานั่งอยู่บนโซฟาตัวนุ่มภายในห้องทำงานของพีรพัฒน์ ถ้าผมเดาไม่ผิดผู้หญิงคนเมื่อกี้คงเป็นคู่ขาอีกคนของคุณละสิ ท่าทางจัดจ้านไม่ใช่เล่นนะ ชัชวินเอ่ยริมฝีปากบางกระตุกยิ้มดวงตาทอประกายวาวขึ้นมาวูบหนึ่งก่อนจางหายไปในในตาสีน้ำตาลเข้มคู่เดิม ใช่ ถ้าคุณสนใจผมก็ยินดีจะเผื่อแผ่ให้นะครับคุณวิน พีรพัฒน์เอ่ยทีเล่นทีจริง ในฐานะที่คุณเป็นหุ้นส่วนคนสำคัญของผม ว่าแต่คุณวินมีธุระอะไรหรือเปล่าครับ ถึงได้มาหาผมที่นี่ได้ พีรพัฒน์ถามทั้งที่รู้แก่ใจอยู่แล้วว่าอย่างชัชวินจะต้องการอะไรถ้าไม่ใช่เงินที่จะเอาไปหมุนเวียนในบ่อนกลางกรุงที่เขาเป็นเจ้าของส่วนชัชวาลชัชวินและนักธุรกิจหน้าเงินคนอื่นๆนั้นเป็นเพียงผู้ถือหุ้นรายใหญ่ไปจนถึงรายย่อยเท่านั้นแต่ก็นั่นล่ะ จะผู้ถือหุ้นรายไหนมันก็นักพนันเราดีๆนี่เอง ต้องสมสารมากู้เงินจากเขาไปแลกชิปในวงพนันอยู่ดี ผมอยากได้เงินสักห้าแสน ชัชวินไม่นึกกระดากอายชายสูงวัยตรงหน้าเลยแม้แต่น้อยที่เขาต้องมาด้วยเรื่องเดิมๆ เรื่องนั้นไม่มีปัญหาหรอกครับว่าแต่เรื่องคุณกับยายหนูปีรันหลานผมไปถึงไหนแล้วล่ะ ชายวัยกลางคนถามไปอย่างนั้นเองเขาไม่ได้สนใจความสัมพันธ์ระหว่างหลานสาวนอกไส้กับชัชวินมากเท่าผลประโยชน์ที่กำลังจะเกิดขึ้นหากว่าชัชวินได้เป็นลูกเขยของคุณนนทรีหรอกถึงตอนนั้นทุกอย่างที่เขาต้องการครอบครองคงง่ายดายราวปอกกล้วยเข้าปากเชียวละ เยนั่นเรื่องมากจะตายครับคุณพีถ้าทางคุณหนูกล้าโลกอย่างนั้นเอาเข้าจริงหัวโบราณอย่างกับคุณดาราราย หน้าของเธอซะอีกเรื่องจะง่ายง่ายเหมือนผู้หญิงสมัยนี้แล้วก็ไม่มีทางหรอกครับ ดวงตาของชัชวินวาวโรจน์ด้วยอารมณ์โกรธกรุ่นขึ้นมาในใจเมื่อนึกถึงท่าทีรักนวลสงวนตัวเกินสาวนักเรียนนอกของปีรันกี่ปีแล้วที่ชายหนุ่มเที่ยวไล่เที่ยวคือแสดงความรักต่อหล่อนอย่างเปิดเผยจนเป็นข่าวเกลียวกราวตามหน้าหนังสือพิมพ์มาก็หลายหนแต่มันก็ยังเป็นความสัมพันธ์ลุ่มๆดอนๆไม่มีอะไรเกินเลยมากไปกว่าการกอดอยู่ดีนั่นล่ะ ใจเย็นๆสิคุณเอาไว้ทุกอย่างเปลี่ยนมือจากไอ้นนทรีหน้าโง่เมื่อไหร่แล้วก็ การจะได้ยายหนูมาเป็นคุณ ไม่มีอะไรยากเลย ชายวัยกลางคนหัวเราะในลำคอ เคลื่อนกายไปเปิดตู้หยิบสัญญาเงินกู้ส่งให้ผู้อ่อนวัยกว่า เอาเป็นว่าผมจะยกหนี้ให้คุณถ้าคุณจัดการอะไรให้ผมอย่างหนึ่ง ชายวัยกลางคนผ่อนลมหายใจเข้าออกช้าลึกเอ่ยต่อไปว่า ผมต้องการตัดแขนตัดขาของไอ้นนทรี ก่อนจะตัดหัวมัน ชัชวินสะดุ้งสุดตัวทีเดียวเมื่อได้ยินคำพูดด้วยน้ำเสียงโหดเหี้ยมนั้นกับหูความหนาวเยือกนอกเหนือจากความเย็นภายในห้องจู่โจมจับขั้วหัวใจของเขาสะท้านไปทั่วทั้งร่าง ผมต้องการรู้ว่าเอกสารที่เกี่ยวกับผลประโยชน์ทั้งหมดของไอ้นนทรีอยู่ที่ใคร ผมต้องเริ่มที่ไอ้พิชิตทนายประจำตระกูลพิทักษ์โยธิน ได้ผมจะรีบจัดการให้เร็วที่สุด ชัชวินรับคำดวงตาทั้งคู่ทอประกายหมายมาดบางอย่างจะมีอะไรบ้างเล่าที่เขาจะทำไม่ได้เพื่อเงินพระเจ้าผู้บันดาลทุกสิ่งให้เขาได้ในชั่วพริบตา